สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกัน ในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ครูยอพยากรณ์ ดาวเล่าชีวิต และก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มกราคมลัคนาราศีพฤษภ ดาวเจ้าเรือนของตัวเรายังยืนตำแหน่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะไปยืนอยู่ในตำแหน่งของเรือนมรณะของดวงชะตา พอไปยืนในตำแหน่งของมรณะเนี่ย ได้ตำแหน่ง มหาจักร มหาจักรเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่ พอมหาจักรแปลว่ายิ่งใหญ่ปุ๊บไปตกในเรือนมรณะ ก็แปลว่า ช่วงธันวาคมไปเที่ยวที่ไหนมาต้นมกราไปเที่ยวที่ไหนมากลับมามีโอกาสป่วยได้ พอมีโอกาสเจ็บป่วยเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ระมัดระวังสุขภาพไปไหนมาไหนก่อนที่จะฟังคลิปนี้ฟังคลิปนี้แล้ว เดินทางไปไหนช่วงปลายปี เตรียมยาไปให้พร้อม เพราะดาวเจ้าเรือนเรามาตกในเรือนของมรณะ แต่มันยืนแป๊บเดียวไม่ได้นาน พระศุกร์เนี่ยเดินเร็วด้วย เดินเสิร์ชมาตั้งแต่วันที่หก มกราคม เดินเสิร์ชมาเดินเร็วมาไง เดี๋ยวพอปลายเดือนเสิร์ชไปอีกแล้วนะครับ แสดงว่าไปเที่ยวที่ไหนมาปุ๊บ มกราถึงแม้จะทำงานอยู่เป็นช่วงจังหวะชาร์จแบตนะครับ ชาร์จนานหน่อย ชาร์จนานหน่อย พอหลังจากชาร์จติดปุ๊บ โอเคเลยเข้าไปสู่ในภพของความเจริญ เจริญในเรื่องการงาน นะ พอไปยืนอยู่ในภพสุภะ ยืนได้ตำแหน่งของ เทวีโชค พอเทวีโชคเนี่ยทำตัวนิ่มๆหน่อยนะ ทำตัวนุ่มนวลหน่อย อย่าเพิ่งเข้าไปแท้งกับใครเหมือนเพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับ ดาวพระศุกร์เพิ่งฟื้นขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดือน อ่ามกราคมเนี่ย ดาวหลายดวงเหลือเกิน โคจรเข้าไปรวมกลุ่มกัน เข้าไปรวมกลุ่มกันในเรือนของภพสุภะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย เสาร์พฤหัสท่านยืนรอเลยนะ ยืนรอเป็นเจ้าภาพหลัก ในภพสุภะ ทำให้ว่ามีโอกาสนะครับ ปวดหัวเครียด ถ้าทำงานมี เจ้านายก็เครียดหน่อยกับเจ้านาย หลังจากนั้นไปปลายเดือนนึกว่าจะผ่อนคลายนะครับ พุธก็มายืนร่วมเดือนตั้งแต่ต้นเดือน พุธก็มานะ พฤหัสเสาร์เจ้าภาพพุธก็มา จันทร์ก็มาอีก เห็นเป็นช่วงจังหวะ สิบสี่ มกราจันทร์ก็มา แต่จันทร์เดินเร็ว อาทิตย์ก็มาอีกนะครับ กลางเดือนอาทิตย์ก็มา พุธก็มาจากกระดุมพระปุตตะนะ เงินใหม่ๆ การติดต่อเรื่องเงินต่างๆจาก สิ่ง ลูกค้าใหม่เข้ามา หรือว่าบริวารใหม่เข้ามามาทำให้เครียดมาทำให้มีปัญหา อย่างนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะเบาๆไปนะเพราะภพสุภะเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักแค่รู้สึกว่ามีความคิดคิดเครียดไป อาทิตย์นี่มาจากไหนอาทิตย์ก็มาจาก ภายในองค์กรบรรยากาศภายในองค์กรนะครับก็เลยทำให้ว่ามีหลายอย่างแหละที่จะต้องเข้ามาปรึกษาหารือกันประชุมกันตัวเราก็ต้องเข้าพบนายเยอะหน่อย นะครับหรือว่า องค์กรของเรานั้น มีข้อมูลใหม่ๆมามีแผนงานใหม่ๆนำมาให้ตัวลัคนาราศีพฤษภได้ปรับปรุงได้แก้ไขแล้วก็เดินไปด้วยกันกับองค์กรเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเดือนมกรานั้นถือว่าเครียดหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงปีหกสี่ ปลายเดือนก็ ตัวเรานะดาวศุกร์เคลื่อนย้ายแล้วนะสามสิบมกราศุกร์เดินเสริขึ้นมาในภพสุภะ เราก็ ดีขึ้น แต่ก็มาเริ่มบริหารมาเริ่มจัดการงานหลายๆอย่างวางแผนงานใหม่ๆที่เข้ามาสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาปุ๊บเราก็สามารถพัฒนาวางแผนไปได้อย่างลงตัวนี่ก็คือข้อดีไงนั้นช่วงจังหวะเดือนมกราคมเปิดศักราชมาลัคนาราศีพฤษภ อาจจะมีเรื่องให้เครียดเยอะเป็นพิเศษในที่องค์กรที่ทำงาน การเงินเดือนมกราคมก็ไปได้เรื่อยๆนะยังไม่ได้มีเหตุรุนแรงเพื่อที่จะต้องใช้เงินมากอันนี้เฉพาะภาพรวมนะเพราะว่าดวงบุคคลหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบ เพราะนั้นการเงินเนี่ยถือว่าไปได้ไปได้เรื่อยๆแหละครับสำหรับพฤษภเดี๋ยวก็ทยอยดีขึ้นเรื่อยๆงานล่ะครับงานหลักๆเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกไว้อยู่แล้วนะครับลัคนาพฤษภรับพระราหูเข้ามาตัวเองนั้นจะต้องมีความวุ่นวายปวดหัวในระยะยาวงานเข้ามาเยอะทำให้ตัวเองนั้นเครียดเยอะคิดเยอะนะครับรู้สึกจะสับสนวุ่นวายเป็นระยะระยะไปนอกจากเดือนมกราคมแล้วเนี่ยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เองด้วยแต่ในเดือนมกราคมนั้น เรื่องที่จะเข้ามาทำให้ตัวลัคนาราศีพฤษภนั้นเครียด ก็คือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในองค์กร ของเราเท่านั้นเอง นะส่วนใหญ่จะอยู่แต่ภายในอะแหละ ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณแบบนี้หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาต้องพัฒนาเข้าหากันต้องติดต่องานเข้าหากันต้องเป็นการจูนกันใหม่อะไรอารมณ์ประมาณแบบนี้ยังไม่ได้ถือว่า แรงจนทำให้ลัคนาพฤษภนั้นรับไม่ได้ ยังไงเนี่ยนะครับลัคนาพฤษภเป็นลัคนาที่มีความอดทนสูง แม้บรรยากาศหรือว่าหลายๆสิ่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็สามารถรับมือได้อยู่แล้ว พอพ้นมกราไปหลายๆอย่างก็จะเริ่ม ผ่อนคลายแล้วก็ปรับ เปลี่ยนไปในทางบวกๆให้กับชีวิตของลัคนาราศีพฤษภ ทางด้านความรัก เรื่องของความรักของพฤษภเองก็จะต้องอ่าระมัดระวังกันหน่อย ถือว่าเป็นช่วงจังหวะนะครับที่เรียกว่าช่วงเปราะบางของชีวิตเรื่องความรักเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยอมองว่าเดี๋ยวเว้นระยะไปสักหนึ่งสักระยะหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งเข้าปะทะอย่าเพิ่งเข้าชนเพราะหลายๆอย่างเนี่ยเราค่อนข้างเครียดอยู่แล้วนะครับในปีหกสี่ เดี๋ยวรอดาวดีๆโคจรออกไปก่อน นะแล้วค่อยมา ลุยเต็มที่เรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องความรักเป็นช่วงเปราะบางนะระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมีเหตุประมาณว่าทะเลาะกันได้เรื่องไม่เป็นเรื่องกลับกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นั้นต้องแยกทางกันเกิดขึ้นได้สำหรับลัคนาราศีพฤษภ ดูแนวโน้มดีๆนะครับก็รอให้พ้นเอาแค่ระยะสั้นเนี่ยปลายเดือนไปก่อนจะเริ่มเบาลงแล้วก็ ให้ประมาณเข้าไปกุมภาก่อนนะกุมภาไปปลายเดือนเลยเดี๋ยวความรักความสมหวังอะไรต่างๆก็จะ หวนคืนกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านอีกระลอกหนึ่งครับ ขอเสริมอีกนิดนึงนะสำหรับลัคนาราศีพฤษภมีงานเข้ามาต้องสำหรับงานที่ต้องประชุมกันแล้วในทีมเขาว่ายังไงแล้วก็โอนอ่อนตามเข้าไปก่อน เจ้านายเราวางแผนมาอย่างไรเราก็ทำตามระเบียบระบบไปก่อนไม่อย่างนั้นนะครับมกราคมยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของลัคนาพฤษภ การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใครส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จและความสุขทั้งการเงินการงานและความรักตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยครับ